ใจร่มๆดูวิ่งซะห้องพังเลย ลิ้นเหนื่อยเลยใช่ไหมใจร่มๆอย่ากระโดดใส่แม่แม่ปวดท้องมานั่งตรงนี้ขึ้นมาบนนี้ขึ้นบนนี้อ่ะขึ้นแล้วนั่งสวยๆนั่งสวยๆ นั่งสวยๆนะ นั่งสวยๆแล้วยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆนะนั่งสวยๆนะ นั่งนะ แม่หมุนดูนะ นะนั่งนิ่งๆนะให้แม่หมุนดูก่อนนะ ไหนว่าน้องสวยทั้งตัวไหมน้องสวยขนาดไหน <laughs> ลิ้นไปแน่ไม่นิ่งอ่ะหยุดอย่าบอกว่าอย่ากระโจนใส่แม่ แม่ปวดท้องมาเบิร์นไม่หยุด หยุดหยุด หยุดจะให้ดีไหมเนี่ย ให้ง่ายๆไม่ได้ไปเอาเป็ดตรงนั้นมาเอาเป็ดมาพี่เป็ดมาโอ้โห สุดสวิงลิงโก้อ้าวนั่งลง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเออ โอเค หยุดแล้วรอนี่ชิ้นเดียวใหญ่ๆแล้วก็จบนะห้ามมาขออีกนะ นะรออ่ะรอนิ่งๆรอนิ่งๆรอนิ่งๆอ่ะนี่นี่มีคนถามขนมอันนี้อะไรนี่อันนี้ขนมพี่เจียวนะคะ ขนมพี่เจียวหรือว่าขนมน้องเจียวของแพนด้านะคะนี่อ่านี่นี่ โอเคนะนะ อ่ะ ได้หนึ่งชิ้นอยู่แล้วก็พอจบ ไป แม่จะไปลงไปหากินโจ๊กกินยานอนแล้วโอเค โอเค โอเคนะ เป็นอะไรเนี่ย ฮะ อ่ะรอนะหนึ่ง สอง โอ้โหรับได้ว่ะเฮ้ยเก่งว่ะ มามามาเอาใหม่เอาใหม่นะอ่ะเอาไปรอไปรอไปรอน้องไปรอน้องไปรออ่ะหนึ่ง สอง เอ้ยอันนี้ไม่ได้เว้ย <laughs> มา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 อ่ะมาไม่ให้แล้วเหรอ มารอนะรอนะ หนึ่ง สอง เบาๆนะเบาๆเบาๆประตูเออเอาอีกเปล่าเล่นอีกเหรออ่ะ หนึ่ง <laughs> แม่มองไม่เห็นเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ขอโทษขอโทษ เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสอง เออ Retriever จริงๆ เออเออเอาไม่เหนื่อยเหรอ อ่ะเอานะหนึ่ง สอง โอ้โห เป็นไงล่ะ อือหืออ่ะพอได้แล้วนะนอนได้แล้วนะลิ้นห้อยแล้วน่ะ เหนื่อยมากรู้จักเหน็ดเหนื่อยมากแม่เวียงเหน็ดเหนื่อยแทนเลย ยัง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 อ่ะอ่ะหยิบเองตบปากนะ กินไปแล้วไงจะกินอะไรอีก ไปเลย อย่ามาขี้ขโมยไม่ได้นะ ไม่ชอบนะ ไปนอนพอเมื่อกี้ให้แล้ว เออ ไปเลย ไม่ต้องมาทำเป็นสะดุ้งตกใจอะไร ขึ้นมาตัวเดียวไม่พอ ขอเอาเป็ดขึ้นมาด้วย นี่เลย ไม่ต้องไปเลียขาตัวเองอ่ะ ยัง นี่กัดเป็ดไปนี่ นี่กัดเป็ดไปไม่กัดก็นอน เข้าใจไหมพาเพลิน เข้าใจไหมปากแม่จะแตกแล้วเนี่ย แล้วแม่บอกแม่ปวดท้องเนี่ย บางคนก็ขึ้นมานั่งทับนอนทับอยู่เนี่ย ฮะเอาละค่ะแพนด้ามาแล้วค่ะแพนด้ามาแล้วพร้อมพร้อมคิดว่าจะไม่ลุกจากที่นอน <laughs> อ้าวเดินเป็นร้อยกิโล มีแฟนคลับแซวเดินข้าเป็ดเป็นร้อยกิโลป้าจ๋าขอสองชิ้น <laughs> เดินวนไปวนมาเดินอ้อมป้าไม่ได้ปะเดินอ้อมขาป้าไม่ได้ โอ้ยอ้าวหลบเขาหน่อยสิเขาไม่ได้เอาอ้อมตัวนะ โอ้ย
ปล่อย
เดี๋ยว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 เอออะไร
ได้เดี๋ยวก่อนนะ จะเอาเป็ดมาเป็ดนู่น เป็ดนู่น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 มองนี่มองนู่นมองนู่น
นู่นลูกตัวนู้นนู่นนู่นนู่นตัวนู้นลูก
นู่นนู่น ใช่นู่นนู่น
พาเพลินนี่
ตัวนู้น
พาเพลิน
เอาตัวนู้นมานู่นนู่นตัวนู้นตัวนู้นนู่นนู่นนู่น
ตัวนี้ลูก นี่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 ตัวนี้เออเอาไปให้ป้าเก่งมากเก่งมากเก่ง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 เออเก่งมากเก่งมากเยี่ยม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 
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเออ
เมื่อกี้ก็เยี่ยมนะ เยี่ยมใครอ่ะใครเยี่ยม
เยี่ยมอ่ะ
นิ่ง รอ รอนะ รอ รอ
โอ้ย ปากกับปากก็ไม่ต้องบ่นเดี๋ยวเขาก็ให้
รอก่อน รอก่อน รอเปล่า
อืมโอ้ยหล่นป้าอย่ามดขึ้น
อีกอันหนึ่งพอนะนะอีกอันหนึ่งก็พอนะ อ้าว
นานนาน
รีบกินเนี่ย
ค่อยเคี้ยวสิลูก
รอ รอนะรอก่อนรออย่าโดดรอไม่ นั่งลงรอรอ รอก่อน รอก่อนนะ รอยัง รอยัง กินได้เออ
อืม ค่อยๆเคี้ยวด้วยเก่งมากลูกเออพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วลูก
พอแล้ว
เดี๋ยวนี้มันถุงนึงเนี่ยแทบจะ วันละถุงแล้วมั้งเนี่ย ถุงหนึ่งสองวันอะเอางี้อย่าอย่าว่าไปใส่ร้ายหมา เอ อ่ะอ่ะหอมกัน kiss kiss ไม่มีแรงสวัสดี
สองมือ
เออ อืม ไปไปเข้าที่ไป
กดให้ป้านอนด้วย กดให้ป้านอนด้วย
ไม่เอาแล้วไม่หยิบแล้วลูกมา อ่ะนะนอนนะนอนนะ